ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหารายได้เสริมฟรี Truemoney Wallet โดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมทำเงินฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะสาธิตนะครับขั้นตอนวิธีการถอนเงินให้ด้วยนะครับหากสนใจค่อยไปดาวน์โหลดสมัครทำเงินกันได้เลยนะครับเอาโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปเกมที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store นะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้เลยผมจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับหรือจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีไม่มีการเสียเงินนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงินเข้าบัญชี Truemoney Wallet จากการเล่นเกมนะครับก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า StarCoin ใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วก็ยังใช้งานเล่นเกมได้เหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยยังสมัครไม่เป็นก็ดูตามคลิปด้านล่างได้เลยผมจะมีคลิปสอนไว้ให้นะครับสามารถกดเข้าไปดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้นะว่าสมัครแบบไหนอย่างไรถอนเงินอย่างไรมีคลิปสอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอ่าโอเคนะครับพอเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของเมนูของแอปนี้เนี่ยจะมีสองเมนูด้านล่างนะครับมีบ้านและก็การเชิญเดี๋ยวเราดูไปทีละเมนูแนะนำไปทีละขั้นตอนในการใช้งานในการทำเงินเข้าบัญชี Truemoney Wallet นะครับเริ่มจากเมนูแรกนะครับก็คือบ้านหรือว่า Home ตรงนี้นะครับในหน้านี้เนี่ยก็จะมีทั้งการถอนเงินการทำเงินนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะมีตัวคะแนนให้เราดูที่ด้านบนนะครับเป็นคะแนนเหรียญทองนะเราสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับว่าตัวคะแนนเหรียญทองของเราเนี่ยเราได้รับจากช่องทางไหนบ้างหนึ่งคือการเล่นเกมทำภารกิจสองนะครับคือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับมันก็จะขึ้นให้เราตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับย้อนกลับมานะครับในส่วนของคะแนนที่เรามีแล้วเนี่ยเราสามารถนำไปแลกเงินได้เลยเมื่อครบตามจำนวนขั้นต่ำตามที่เขากำหนดโดยที่เราไม่ต้องไปเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอปทำภารกิจก่อนการถอนเงินมีคะแนนครบตามจำนวนขั้นต่ำสิบ ยี่สิบ ห้าสิบ สองร้อย ห้าร้อยเนี่ยเราก็สามารถทำการแลกเงินได้เลยนะอ่ะตรงนี้นะครับผมก็จะทำการแลกไปที่รายการห้าสิบบาทสำหรับคนที่เคยแลกไปแล้วเนี่ยไม่ต้องกรอกเบอร์ wallet ซ้ำนะครับแต่ถ้าเรายังไม่เคยแลกเลยให้เราใส่เบอร์ wallet ในการรับเงินนะกดยืนยันการถอนเงินนะครับตรงนี้นะครับผมอ่ะกดยืนยันไปนะเงินจะเข้าภายในห้าอ่าห้าสิบบาทเนี่ยภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงกดยืนยันนะครับแล้วก็ตรงนี้กดถอนได้อีกรอบหนึ่งก็กดยืนยันไปนะครับกดยืนยันนะผมก็ถอนอีกยี่สิบบาทได้นะครับรวมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับที่ผมถอนไปในครั้งนี้นะครับยอดเงินที่เราทำการถอนไปเราจะดูตรงไหนในส่วนของประวัติการถอนเงินให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้จะมีประวัติการเงินนะครับทั้งสามรายการที่เราแลกไปนะครับเขาก็จะมีเวลาบอกนะสิบห้ ห้าจุดสี่เก้าจุดหนึ่งสาม นะครับจำนวน ยี่สิบ บาท ก็อยู่ที่การประมวลผลนะครับทั้งสามรายการเลยนะครับตรงนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ ยี่สิบ บาทที่เรากดถอนไปเมื่อกี้นะครับก็เงินที่เราถอนไปเนี่ยได้เข้าบัญชีมาเรียบร้อยแล้วนะในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่เราได้ทำการถอนไปนะครับก็ได้รับเข้าบัญชี Truemoney Wallet มาเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมก็จ่ายเงินเร็วมากนะครับหนึ่งวินาทีเงินเข้าทันทีนะครับอันนี้คือหลักฐานการแจ้งเตือนในส่วนของยอดเงินที่เราถอนไปนะครับเมนูต่อไปนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเล่นเพื่อสร้างรายได้นะครับเราก็กดตรงลูกศรเข้ามาได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดเกมทำภารกิจในการรับคะแนนนะครับเราสามารถกด Play Now ในการติดตั้งดาวน์โหลดเกมลงในเครื่องของเราได้เลยนะครับตัวนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีเนาะแล้วก็ติดตั้งลงไปนะครับพอเราติดตั้งเสร็จนะครับให้เรามากดตรง My Game ตรงนี้นะครับมันก็จะมีตัวเกมขึ้นมาให้เราดูว่าเกมที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยเป็นเกมอะไรนะครับเราก็กดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับต่อมานะครับผมตัว Candy นะครับผมเป็นเกมเนาะรับหนึ่งร้อยเหรียญทองนะครับแล้วก็กดตรงลูกศรนะครับผมแล้วตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าอ่าเปิดแอปนี้ผู้ใช้ใหม่เท่านั้นนะครับและทำการลงทะเบียนข้อที่หนึ่งนะครับเปิดแอปและทำการลงทะเบียนข้อที่สองใช้แอปเป็นเวลาอย่างน้อยห้านาทีนะครับก็คือให้เราติดตั้งแล้วก็เข้าไปเล่นอย่างน้อยห้านาทีนะครับผมถึงจะได้รับหนึ่งร้อยคะแนนเหรียญทองนะครับเกมที่สองนะครับผมเป็นสองร้อยเหรียญทองฟรีนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเปิดแอปนะครับเข้าใช้งานเนาะเล่นสองเกมติดต่อกันนะครับสำหรับผู้ใช้ใหม่เท่านั้นนะครับต่อมาก็เป็นสี่ร้อยเหรียญทองนะครับผมอันนี้ก็เปิดแอปนะครับใช้งานและเริ่มต้นในส่วนของคุณลักษณะนี้นะครับโปรดทราบนะครับเฉพาะผู้ใช้ใหม่เท่านั้นเนาะสำหรับคนที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถทำซ้ำได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็สี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับเปิดแอปและเริ่มเล่นข้อตกอ่าเริ่มเล่นเกมข้อควรระวังก็คือผู้ใช้งานใหม่นะครับตามที่เขากำหนดเลยทุกอันเนี่ยต้องเป็นผู้ใช้ใหม่เท่านั้นนะครับที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเนาะอันนี้ก็เป็นเกมสุดท้ายนะครับดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งนะครับผมสำหรับเจ็ดสิบบาททุกวันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะถ้าเราไม่เชิญเพื่อนเนี่ยเราจะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับอันนี้เป็นกิจกรรมการเชิญเพื่อนเนาะถึงจะทำการถอนเจ็ดสิบบาทได้ทุกวันนะครับต่อมาเป็น เอ็ม เอ็ม นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเกมในการดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราเหมือนกันในการเข้าเล่นรับในส่วนของตัวคะแนนเหรียญทองนะครับแล้วก็ลองทำดูได้นะตรงนี้ทำฟรีนะครับในการรับคะแนนเนาะแล้วก็ทำตามภารกิจได้เลยเขามีภารกิจอะไรให้เราทำเราก็ทำในการรับคะแนนเหรียญทองได้นะครับตรงนี้ทำฟรีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเกมต่างๆให้เราเลือกดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องนะต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับของ ซี พี เอ็กซ์ นะครับก็คือการทำแบบสำรวจหรือการตอบแบบสอบถามออนไลน์ในการรับคะแนนตรงนี้เราสามารถเลือกแบบสำรวจในการทำแล้วก็รับในส่วนของคะแนนได้เลยต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ Time War Wallet นะครับ Time War เนี่ยก็คือการทำในส่วนของเว็บไซต์การคลิกโฆษณาการทำแบบสำรวจนะครับการตอบแบบสอบถามต่างๆดาวน์โหลดแอปต่างๆสามารถทำเพิ่มเติมได้ในส่วนของ Time War นะครับแอปเพิ่มเติมเพื่อรับรางวัลเงินสดนะครับผมทั้งสามแอปนี้ก็อยู่ในเครือข่ายเดียวกันเนาะใครที่ ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดตามนี้ได้เลยนะครับรูปแบบการเล่นเหมือนกันเลยนะครับในการเล่นทำเงินนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของเมนูบ้านนะครับหรือว่าเมนู home เนาะต่อมาเรามาดูที่การเชิญนะครับเมนูที่สอง การเชิญเนี่ยคือว่าการแนะนำเชิญชวนเพื่อนในการสร้างรายได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำเงินนะครับกดเชิญทันทีแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok นะครับสามารถโปรโมทแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะทุกช่องทางนะครับในการแนะนำเพื่อนก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของตัวเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำการเชิญเพื่อนนะครับก็แอปนี้เนี่ยก็ยังจ่ายเงินเร็วปกติเหมือนเดิมนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ได้รับนะครับเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet มาล่าสุดเลยนะครับใครสนใจในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet แบบโดยตรงนั่นเองนะครับใครสนใจในการหารายได้เสริม Truemoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ